น่าจะเอามาบรรจบกับที่นี่นะ สุดยอดครับสุดยอด
คนว่าคนไทยคนน้อยต้องใส่คนละคนเยอะมีแค่3 คนไหน
ก็นี่
ขบวนบนขบวนรถนะที่เห็น น่าจะเป็นรางรถไฟนะครับ โอ้โหอัดมันแน่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตรง ทางซ้ายมือผมนี่นะอนาคตนี่น่าจะ มีสักหนึ่งรางนะ จากดู จากการถมดินอัดดินมานะครับ ก็พาเพื่อนๆมา รับชมนะครับความคืบหน้านะครับตอนนี้ก็วางรางมาถึงที่ สถานีเด่นชัยแล้วนะครับ วิ่งตรงไปนู่นก็ไปเชียงใหม่นะครับ เชียงรายนี่ก็เลี้ยวขวาไปในอนาคตนี่น่าจะมีขบวนรถเพิ่ม ขึ้นเยอะอีกมากมายหลายขบวนเลยนะครับ การขนส่งการโดยสารก็ จะสะดวกสบายขึ้นนะครับ คาดว่าน่าจะมีขบวนรถ เชียงรายไปเชียงใหม่นะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ต่อไปการเดินทางก็ สะดวกขึ้นนะครับ อีกปี2 ปีนะน่าจะได้นะ
ได้
เราก็จะได้ เดินทางเส้นทางเชียงรายเชียงของกันนะครับ ก็เป็นทางคู่เลยนะครับก็ก่อสร้างง่ายนะครับเพราะว่า ไม่มีรถไฟวิ่งนะครับ ไม่เหมือนเส้นทาง เก่าๆนะที่มีรถไฟวิ่งอยู่นะครับ อันนั้นก็จะ ก่อสร้างค่อนข้างลำบากนะครับ รถไฟก็เสียเวลาด้วยนะ
นิ่งเสียเวลา นี่ก็น่าจะมีรถท้องถิ่นนะ
มีแน่นอนครับ
อนาคต ท้องถิ่น
น่าจะมีรถท้องถิ่นเพิ่มมาอีกหลายขบวนนะครับ
แล้วก็น่าจะมีรถเร็วด้วย
ใช่
กรุงเทพเชียงของ
แต่ก็ไม่รู้นะว่า รถจะพอหรือเปล่านะ <laughs> ปัจจุบันเห็นบอกรถไม่พอไม่พอนะขนาด173 174ยังไม่มีรถจะเปิดวิ่งเลยนะครับ
ยังไม่มีวิ่งเลย
บอกรถไม่พอรถไม่พอก็ไม่รู้ว่าใช้เหตุผลที่แท้จริงหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่าพอเปิดเส้นทางนี้นะครับ การรถไฟจะนำขบวนรถมาจากไหนนะครับ ที่จะมาวิ่งนะครับ ก็พาเพื่อนๆมา รับชมความคืบหน้ากันคร่าวๆนะครับ ที่สถานีรถไฟเด่นชัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ จากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ จากสถานีรถไฟเด่นชัยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ในที่สุดฉันก็พามา